สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ครับผม ขณะนี้ เราก็เดินทางมาถึง แถวแถวปากช่องลำตะคองนะครับ ทางลงเขาใหญ่นี่นะฮะ บรรยากาศตอนนี้ก็โอ้โห รถนี่หนาแน่นมากครับ รถหนาแน่นมากเลย ฮะหิวแล้วครับ ซึ่งตอนนี้เด็กๆยังตามมาไม่ทันครับ เพราะว่า รถติดเยอะมากครับ ดูดูสถานการณ์ตอนนี้แล้วกันดูรถเยอะมากเลย นี่ตอนนี้ผมก็แวะมาที่ปั๊มปตทครับ อู้รถเยอะมาก นะครับ พอดีแฟนเข้าห้องน้ำครับ เดี๋ยวเราจะ อ่ามาซื้อของกินกันครับ ดูดิ รถติดเยอะมากเลย โอ้ซื้ออะไรอะเนี่ย เซเว่นเนี่ย เดี๋ยวเราจะซื้อ ซื้ออะไรดี
รวมค่ะรวม เอาสี่สิบบาทเลยค่ะ สี่สิบบาททานกินได้ หิวข้าวกันแล้วเนี่ย
เราจะซื้ออะไรดีครับ อ่า เอา อันนี้เส้นหนึ่ง แล้วก็ อ่า ตัวไส้กรอกปลาเส้นหนึ่งครับ ปลาเส้น ปลาเส้น กับ กับ หอยจ้อนะครับ ที่ยาว โอ้ รถเยอะมากครับพี่น้องครับ
ไหนคุณอ้ำ
เอ้า สวัสดีครับพี่
ไหน
กลับบ้านนะ <laughs> ติดตามเหรอพี่หรือไง
ดูประจำเลย
โอ้โห นี่มาเจอพี่เขาครับ <laughs> ครับ
จำได้อยู่
พอดีแวะรอเด็กๆครับ
เหรอ
ยังมาไม่ถึงรถติด ผมขนของมาก่อน อ้าว อันนี้มาเจอพี่เขาครับ เอฟ ซี ครับ <laughs> พี่เขาติดตามครับ
บ้านอยู่แถวไอ้บ้านคุณนินนะแถวแถวนั้น
อ๋อ แถวแถวบ้านสำโรง ผมก็เพิ่ง ย้ายกลับจากสำโรงไปครับ
แถวไอ้
อยู่บ้านใดครับ บ้าน
บ้านปราสาท
อ๋อ อยู่บ้านปราสาท
เออมันมันมันอยู่ไกลจากบ้านโชคอ่ะ
ครับครับเออ
ใกล้ๆกัน
ติดกันครับ กับแถวนั้นแล่นเก็บดินหมดเลย
เออเห็นนั่งนั่งเบิ้งประจำนะ <laughs> นั่ง
<laughs> ครับ
กลางวันก็นั่งเบิ้งอยู่แลนดินอยู่แถวนั้น
ครับ อืม ครับผม นี่ครับ พี่แกบ้านอยู่ใกล้ๆกับบ้านครูนินเลย อืม ได้รถพี่ครับ อ๋อ รถเก๋ง อ๋อ นี่ครับ โอ้ นี่ ถ้าเป็นรถกระบะมันก็จะค่อยยังว่าเนาะ มันยังติดสติ๊กเกอร์ได้ เราจะเอาสติ๊กเกอร์ให้ก็กระไรอยู่ครับ พี่เขารถเก๋งครับ มีรถกระบะติดไหมล่ะโอ้หรือว่ากลับมา
ไม่มีกระบะ
ของลูกสาวป่ะ
เราลูกสาวแล้ว
อ๋อครับ
แต่เรายกให้เขาไปเลย
ยกให้ไปแล้ว <laughs> นี่ครับ
นั่งอย่างเดียว
โอ้ก็ ใกล้จะได้เดินทางสะดวกแล้วนะครับเส้นนั้นจะเสร็จแล้ว
แล้วตัว เออ แล้ววิ่งดินตรงไหนทุกวันเนี่ย
ผมกลับไปวิ่งงานทอยอยู่ครับส่วนเสียตินกับทีมงานกลับมาวิ่งที่บ้านกรวดผมกลับไปวิ่งที่อุบล ตอนนี้ก็
เราไปวิ่งอุบลนู่นน่ะ
ครับ
มันนึกว่าวิ่งอยู่กับเตียตินเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ผมรถช่วงนี้มันมีปัญหาบ่อยก็เลยเอา กลับไปนู่นครับเอากลับไป มือบ้านมือก้อนนี่จ้างเล็กน้อยก็ครับถากอะโดนไดชาร์จไปไดสตาร์ทไป โดนไดสตาร์ทไปห้าพันเอ็ดเปลี่ยนใหม่ทั้งลูกเลย
<laughs> ไอ้ที่แลนมากับมดตัวนี้
เมดครับโอ้ยเมดอยู่เมดอยู่บ้านบ้าน เอ่อ เอ่อบ้านยังที่ไปเฮ็ดรถวะลืมละซื้อแต่บ้าน
<laughs> สารกาเหรอ
อ่าบ่ครับ
เรียก
เลยเลยบ้าน เลยบ้านกระนั่งไปไหมบ้านยังก่อ
บัน
บ้านโชคบ่
เอ้ยบันโชค
ไอ้บ้านโคกเพชรโคกเพชร
โชคเพชร
ครับไปสอบอยู่น้ำสร้างบุญบ้านโคกเพชรหมดไปเกือบเกือบหมื่น <laughs> นี่ครับ ก็มาเจอมาเจอพี่ๆเขาคนกระสังครับ คนบ้านโชคบ้านปราสาทครับ
แยกจากบ้านป่ายาวไปก็สองสามกิโลนี่แหละ
ครับ
แยก
ก็
แยกจากถนนใหญ่ไป
วิ่งทั่วพี่ตรงนั้นอ่ะโอ้ยนู่นอ่ะยิ่งไปวิ่งอยู่แถวแถวบ้านอ่าบ้านโชคกับบ้านบัวถนนนี่
เออนั่นแหละใกล้ๆกัน
โอ้ยิ่งเข้าไปลึกครับ
เออ
เออ นู่นเลยเกือบถึงข้างหลังบ้านปราสาทนู่นนะ
เออ
<laughs> เนี่ยตรงที่ผมวิ่งถ้าได้ดูคลิปอะที่ผมวิ่งไล่หมาไอ้ควายอะ
<laughs>
<laughs>
นั่งดูจ้าแต่มีอะไรทำก็ว่างๆก็นั่งดู
โอ้ขอบคุณครับพี่
ใกล้บ้านเราไงมันก็เลยเออนั่งดู
ครับ ใช่ถ้าผมไปวิ่งงานผมก็นั่นแหละอยู่แถวแถวนั้นแหละแถวแถวบ้านแยกละกาแถว
ไม่รู้มันใกล้เสร็จยังไงถนนนั่นนะก็เริ่มวิ่งดินอย่างใกล้แล้วเนาะ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ตอนนี้เขาน่าจะลงลูกหลังแล้วมั้ง
เออ
เขาอัดอัดเต็มหมดแล้วครับถ้าไม่มี พูดได้เต็มปากอะถ้าไม่มีพวกผมก็ไม่เสร็จอะ
ก็นั่งดูแลนไปจ้าแล้ว
<laughs> ครับเออ
แถวบ้านเราไง
กับเนาะตอนที่แรกมันมีปัญหากันคือกับเอ่อ นะครับ พอดีมาจอดซื้อไส้กรอกซื้อหอยจ้อครับ มาเจอพี่เขาครับ เอฟ ซี ครับผม <laughs> ก็ขอบคุณมากครับ
ไปยัง
อ่ะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
โอเค
เดินทางปลอดภัยครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ นี่ครับ เรามาเจอพี่เขาครับ ค่อยๆไปนะครับ
ครับผม
<laughs> ทางสะดวกแล้วที่นู่นนะ นี่ครับมาเจอพี่เขาครับผมมาซื้อ ของกินนะเจอ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ทักเลย บอกสวัสดีเสียอ้ำเอ้าตกใจเลยงง <laughs> โอ้โห นี่ทำผิดไม่ได้เลยนะครับถ้าทำผิดนี่ แย่เลยคนรู้จักหมดเลยนะครับ นะฮะรถพี่เขา Honda Honda City สีขาวครับ มาเจอ เอฟ ซี เขาให้ซะแล้วนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นี่ แวะเข้าห้องน้ำก็เจอครับผม ก็ขอบคุณพี่เขาครับขอบคุณพี่เขาที่ ยังทักทายนะครับ ส่วนเราก็ ยังไงจะเดินทางต่อหรือจะรอ หึ จะรอเด็กๆ
บ่ ถ่ายอยู่ปั๊ม ปอ ตอ ทอ บ่เห็นว่าจั่งใด
อันนี้ลองท้องก่อนครับ
มันสิแค่ถ่ายอยู่ข้างนอกบ่จั่งเห็น
หืม
ถ่ายอยู่ข้างนอกอยู่บ่
ตอนนี้รถเยอะมากครับพี่น้องครับ ไม่รู้จะไปมุมไหนแล้วเนี่ย โอ้ จะเดินหน้าจะถอยหลังเนี่ย ลองท้องด้วยไส้กรอก
มันสิถอยเข้าเดะนี่
โอ้ย เยอะ ผมก็จะไปจอด รอเด็กๆนะครับ รอเด็กๆตรงแถวๆ ข้างทางดีกว่าข้างหน้าปั๊มหาที่กินข้าวนะครับ สภาพตอนนี้ก็คือ
จอดนี่ได้อยู่บ่
รถติดมากนะ นู่นไปจอดนู่น ภาพโดยรวมตอนนี้ก็คือรถติดมากๆเลย พี่ๆน้องๆท่านใดที่จะออกเดินทางนะครับก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะพี่น้องนะ ต้องจอดอยู่ตรงนี้แหละเอาตรงกลางถนนนี่เลยจะได้เด่นๆหรือว่าจะจอดลมๆนะ
นี่ล่ะ มันแม่นบีบแตรใส่อยู่บ่
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาเลยครับเดี๋ยวจะได้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามต่อคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับพี่น้องครับ